หนูเก่งภาษา อังกฤษ จีน ไทย มาปูพื้นฐานภาษาที่ดีให้กับคุณหนูๆกัน เพื่อก้าวสู่การเรียนภาษาในระดับที่สูงขึ้น ได้อย่างมั่นใจและมีความสุข การเริ่มต้นปลูกฝังภาษาที่สองให้กับลูกน้อย ตั้งแต่ปฐมวัย เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก เพราะสมองของลูกน้อยจะเปิดรับการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ รวดเร็ว และแม่นยำ และเมื่อใช้ร่วมกับปากกาพูดได้ของ Minor Smart Kids จะสามารถพัฒนาทักษะการออกเสียง และเรียนหนังสือชุดนี้ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เริ่มจากการเรียนรู้บทสนทนา ที่จะสอนการสื่อสารผ่านบทสนทนาในชีวิตประจำวัน เช่น กิจวัตรประจำวัน กิจกรรมในครอบครัว กิจกรรมนอกบ้าน วันแห่งความสุข ซึ่งแต่ละหน้าจะมีภาษาจีน พินอิน และคำอ่านมาให้ลองเล่นกัน จิ้มปากกาพูดได้ของ Minor Smart Kids ที่หน้าปกหนังสือก่อนเริ่มใช้งาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talking Pen ค่ะ
เมื่อจิ้มปากกาที่ภาษาจีน น้องๆ สามารถฟังเสียงภาษาจีน และดูพินอินพร้อมกับคำอ่านไปด้วยได้
关上风扇。
หากน้องๆ จิ้มปากกาพูดได้ของ Minor Smart Kids ที่ภาษาไทยครั้งแรก จะเป็นเสียงภาษาไทย หากจิ้มครั้งที่สองจะเป็นเสียงภาษาอังกฤษ
ปิดพัดลมด้วย Turn off the fan.
ในแต่ละเล่มจะมีคำศัพท์ให้น้องๆ ได้ทบทวน ที่เกี่ยวกับเนื้อหาของเล่มนั้นๆ ด้วยนะ
三明治。แซนด์วิช Sandwich.
ในส่วนของการเรียนรู้ด้วย Mind Map แผนภาพความคิด จะทำให้น้องๆ ได้จดบันทึก และเชื่อมโยงคำศัพท์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนภาพ Mind Map เปรียบเสมือนการสรุปส่วนสำคัญในแต่ละหัวข้อ ทำให้การอ่านไม่น่าเบื่อ จิ้มปากกาพูดได้ของ Minor Smart Kids ที่หน้าปกหนังสือ Mind Map ก่อนเริ่มใช้งาน
Mind Map ศัพท์หมวดอังกฤษ จีน ไทย
เมื่อจิ้มปากกา Minor Smart Kids ที่ภาษาจีน น้องๆ สามารถฟังเสียงภาษาจีน และดูพินอิน พร้อมคำอ่านไปด้วยได้
数字。
หากน้องๆ จิ้มที่ภาษาไทยครั้งแรก จะเป็นเสียงภาษาไทย
ตัวเลข
และหากจิ้มครั้งที่สองจะเป็นเสียงภาษาอังกฤษ
Numbers.
การ์ด AR ส่องทะลุมิติ สัตว์น่ารู้ ช่วยให้น้องๆ เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีน และภาษาอังกฤษได้อย่างสนุกสนานและน่าตื่นเต้น ก่อนใช้งานน้องๆ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AR สัตว์น่ารู้ส่องทะลุมิติ สามารถโหลดได้ทั้ง Google Play Store และ App Store เตรียมการ์ดให้พร้อม แล้วเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา ส่องไปที่ภาพสัตว์แต่ละแผ่น และมองผ่านหน้าจอของอุปกรณ์ที่ใช้ เพียงเท่านั้นก็จะสามารถสัมผัสภาพสามมิติแบบทะลุจอแล้ว และยังสามารถใช้ร่วมกับปากกาพูดได้ของ Minor Smart Kids ได้อีกด้วย จิ้มปากกาไปที่สัญลักษณ์ Start
การ์ดคำศัพท์ AR ส่องทะลุมิติ สัตว์น่ารู้ อังกฤษ จีน ไทย
จากนั้นจิ้มไปที่คำศัพท์ได้เลย
มอง แมว Cat
และเมื่อจิ้มปากกาไปที่รูปภาพก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ของสัตว์ต่างๆ ด้วยนะ
มอง
ครั้งหน้ามาทำความรู้จักหนังสือของ Minor Smart Kids กันใหม่ บ๊ายบาย